สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศิวพร แสงณวันศุกร์ รหัสนักศึกษา หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง สอง ศูนย์ หก ห้า เจ็ด กำลังศึกษาอยู่คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขานาฏศิลป์ไทยศึกษา วันนี้นะคะฉันจะมาทำ vlog เจ็ด วันในการกำจัดขยะภายในหอพักของตัวเองกันค่ะ ไปชมคลิปกันเลย สวัสดีค่ะ มาเจอกับ Vlog Week วันที่หนึ่ง วันนี้นะคะ เราจะมาแชร์ trick ในการแบบ ใช้ขวดน้ำหรือว่าการเก็บขวดน้ำนะคะ ขออภัยด้านหลังที่โต๊ะมันรกมากนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ แน่นอนทุกหอจะต้องประสบพบเจอกับปัญหาเรื่องของขวดน้ำที่เราสั่งน้ำแบบแพ็คมาใช้ เราจะมาทำการแยกเอาขวดบางส่วน มาไว้ใช้ในการกดน้ำและที่เหลือเราจะทิ้ง เราจะใช้ถุงดำนั่นเองค่ะ ก็คือเราทำการเก็บขวดน้ำทั้งหมดใส่ถุงดำนี้ และเอาไปตั้งไว้ข้างถังขยะของหอพัก ลดปริมาณการใช้ขวดน้ำและหันมาใช้แก้วเก็บความเย็นในการนำน้ำไปดื่มที่มหาวิทยาลัยหรือที่ทำงานของเรากันดีกว่าค่ะ วล็อกวันที่สามจะมาแชร์ทริคในการพับหรือเก็บถุงพลาสติกของเรากันค่ะ จากการขยำแบบนี้ มาพับให้เป็นสามเหลี่ยมกันค่ะ เมื่อพับเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นสามเหลี่ยม ดังในคลิปวิดีโอเลยค่ะ สิ่งที่ผู้หญิงจะต้องประสบพบเจอในทุกๆเดือนก็คือการเป็นประจำเดือนนั่นเองค่ะ ฉะนั้นนะคะ ผ้าอนามัยเมื่อใช้เสร็จแล้ว ไม่ควรทิ้งแบบแผ่อ้าจนแบบน่าเกลียดอย่างนั้นคือแบบไม่ดีเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีการที่แบบดีและก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ สมมุติว่าอันนี้คือผ้าอนามัยที่ใช้แล้ว ม้วนนะคะ ให้เล็กที่สุด เท่าที่จะเล็กได้ หากเป็นที่สาธารณะที่แบบไม่มีกระดาษให้ห่ออีกทีหนึ่งก็ใช้เป็นตัวของบรรจุภัณฑ์มันเลยค่ะ ซึ่งฝั่งนี้นะคะ มันจะมีกาวอยู่ แล้วก็พับครึ่ง ปึ๊บ ห่อ ปึ๊บ อย่างนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว แต่หากเป็นที่หอพักของเราแบบนี้ สมมติว่าแผ่นนี้คือกระดาษที่ไม่ใช้แล้ว เราก็นำมาห่อกับกระดาษอีกครั้งหนึ่ง แค่นี้ก็เสร็จแล้วสามารถทิ้งลงถังขยะได้แล้วค่ะ วันนี้บล็อกวันที่ห้าแล้วนะคะ ใกล้ถึงโค้งสุดท้ายกันแล้ว วันนี้ก็จะมาแชร์ทริคเกี่ยวกับการใช้ cotton bud ในการปั่นหูแทนที่จะเราจะทิ้งกับถังขยะโดยตรง ซึ่งเราก็จะใช้เป็นตัวกระดาษทิชชู่นะคะ มาห่อ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย สามารถทิ้งลงถังขยะได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับวล็อกวันที่หกแล้ว วันนี้นะคะจะมาแชร์ทริคในการทิ้งน้ำมันนะคะ นี่คือน้ำมันที่เหลือจากการทอดหมูนะคะ ซึ่งเราไม่ควรเททิ้งในท่อเลย เพราะอาจจะทำให้ท่อของเรานั้นตันได้นะคะ ทางแก้ก็คือ ใช้ถุงดำใบเล็กๆค่ะ แล้วก็เทน้ำมันนะคะ ลงในถุงดำใบนี้นะคะ ตอนนี้น้ำมันอยู่ในถุงนี้แล้วนะคะ ก็ทำการมัดปากถุงให้แน่นหนานะคะ เพื่อไม่ให้น้ำมันนั้นมันไหลออกมา นี่ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย นำไปทิ้งในถังขยะได้แล้วค่ะ วันนี้ก็ถึงบล็อกวันที่เจ็ดแล้ว ซึ่งเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวเสร็จเลย อันนี้เป็นกล่องบรรจุภัณฑ์ของข้าวกล่องเซเว่น ซึ่งกล่องนี้พอมองดูแล้วมันก็สามารถนำไปล้างแล้วก็กลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ ใช้ถนอมอาหารต่างๆ แช่ในตู้เย็นได้อย่างมากมาย ถ้าทิ้งก็เสียดายอยู่เหมือนกัน ยิ่งเราอยู่หอพักอย่างนี้นะคะ อะไรที่ประหยัดได้เราก็ต้องประหยัด ถ้ามีกล่องเนี้ยนำมาล้างค่ะ แล้วเก็บถนอมอาหารอื่นได้ นี่ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบล็อกทั้ง เจ็ด วันในการกำจัดขยะภายในหอพักของตนเอง ซึ่งคลิปทั้งหมดนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชามหาวิทยาลัยสีเขียว มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ